เหตุการณ์นักเรียนตกจาก ประตูหลังรถตู้กลางสี่แยกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ล่าสุดเจ้าของรถก็ออกมาขอโทษค่ะแล้วก็บอกว่าจะปรับปรุงรถตู้ให้กลับเข้าสู่สภาพปกติที่จดทะเบียนไว้พร้อมกับรับปากว่าหลังจากนี้จะระมัดระวังมากขึ้นค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่มีกล้องหน้ารถบันทึกได้ที่บริเวณแยกเบญจมะ ในตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโดยรถตู้คันนี้ติดไฟแดงค่ะแต่ว่าเมื่อสัญญาณไฟเขียวผู้ขับขี่ก็เคลื่อนรถออกปรากฏว่าประตูด้านหลังของรถตู้นั้นเปิดออกค่ะแล้วก็มีเด็กอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบเนี่ยตกกลิ้งลงมากองอยู่บนพื้นถนนโชคดีที่รถคันที่ตามมาเนี่ย เบรกเอาไว้ได้ทันแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะส่วนเด็กคนดังกล่าวมีผู้ขับขี่รถยนต์ทางช่องขวามือเนี่ยลงจากรถเข้ามาให้การช่วยเหลือล่าสุดเจ้าของรถชาวตำบลนาทรายก็ได้ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาใช้รถยนต์ผิดประเภทมีการดัดแปลงสภาพรถและใช้รถในสภาพไม่ปลอดภัยแล้วก็เปรียบเทียบปรับที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะพร้อมกับนำรถเนี่ยไปตรวจสภาพตามขั้นตอนโดยนำเบาะที่นั่งสี่แถวกลับมาติดตั้งแทนที่นั่งแบบมานั่งยาวค่ะแล้วก็ตรวจสอบตัวล็อกประตูด้านหลังพบว่าไม่ได้ชำรุดแต่ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่รถเนี่ยออกตัวแล้วก็เปลี่ยนช่องจราจรอาจจะเป็นเหตุให้เด็กเนี่ยเสียการทรงตัวค่ะมือไปคว้าที่เปิดประตูจนเปิดออกแล้วก็ตกลงมาจากรถค่ะ
ขอโทษจากใจแล้วก็ มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหตุ ที่เกิดขึ้นครับ อยากจะขอโทษจากใจจริง แล้วก็ได้เรื่องไกล่เกลี่ยเรื่องค่าทำขวัญอะไร
ยอมรับทุกอย่าง
อยู่ยอมรับผิดทุกอย่างครับ
ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีค่ะขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรอใบแพทย์แจ้งการบาดเจ็บของนักเรียนส่วนทางโรงเรียนนั้นก็ได้ขอให้ดำเนินการตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ขนส่งรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการรับส่งนักเรียนค่ะ